สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกรี๊ดคอแตกอาเล็กถอดเสื้อโชว์หุ่นแซ่บจากชีวิตเคยอ้วนมาก่อนเป็นอีกหนึ่งหนุ่มโสดสุดฮอตในตอนนี้เลยสำหรับพระเอกหน้าตี๋อาเล็ก ธีรเดชเมธาวรายุทธและแน่นอนว่าสำหรับหนุ่มอาเล็กแล้วนั้นมีความชื่นชอบในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นอย่างมากจนปัจจุบันร่างกายกำยำกล้ามเนื้อเป็นมัดๆสมกับเป็นหนุ่มรักสุขภาพรักธรรมชาติจริงๆล่าสุดในอินสตาแกรมของอาเล็กก็ทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่กรี๊ดกราดกันรัวๆเพราะนานๆจะได้เห็นภาพของหนุ่มอาเล็กอวดผิวขาวๆซิกแพคแน่นๆโดยเจ้าตัวเล่าความตั้งใจว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทุ่มเทสุดๆเพื่อให้ได้มาหุ่นดีๆแบบนี้ในฐานะเด็กอ้วนคนหนึ่งที่รักการกินเป็นชีวิตจิตใจหนึ่งเดือนเต็มที่ตั้งใจแบบสุดๆว่าจะลดความอ้วนและเพิ่มกล้ามเนื้อเพื่อมาถ่ายซีนทะเลในละครทริปนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่องแต่พอว่างก็รีบออกกำลังกายพยายามคุมอาหารให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ไหนจะต้องถ่ายรายการอาหารของตัวเองถึงจะมีตะบะแตกไปบ้างและคิดว่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ผลที่ออกมาก็ทำให้รู้สึกภูมิใจกับตัวเองว่าอย่างน้อยครั้งนี้เรารู้สึกว่าเราตั้งใจจริงๆถึงจะไม่ได้ดีมากแต่ก็พอใจมากและขอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมอ้วนอีกแล้วนานๆที่จะลงรูปแบบนี้แต่ขอลงรูปนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจและเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองนิดนึงนะ แฮชแท็ก แล้วก็ก่อนอื่นขอกินแบบสบายๆสัก สองสาม วันค่อยกลับไปคุมอาหารต่อขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ